สวัสดีค่ะคุณลูกค้าอ๋อคนนี้มาจากไหนเนี่ย พอดีลูกค้าจะมาสั่งอุ้ยลูกค้าจะมาสั่งอะไรคะ
ขอเอาลูกอมค่ะ
ลูกอมเหรอคะ แป๊บนะลูกค้าคนนั้นเดินซุ่มซ่ามอะไรคะเนี่ย ไปดูเลย
นั่นสิ นั่นสิคะ
เซเว่นอีเลเว่นพร้อมเชิญค่ะ แป๊บนะลูกอมรุ่นอะไรอะ พอดีลูกอมเสียนะคะเดี๋ยวขอเนี่ยปิดสต็อกก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เอาเลยไปโดยไม่ใช่ลูกค้าเออไม่ใช่ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่องกีตาร์ Roblox Channel นั่นเองแล้วก็ช่อง
Porsche TV ยาฮู
ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า ลืมอีกแล้วเดี๋ยวจะเขียนให้นะคะ เราเป็นคนขี้ลืมก็ขออภัยด้วยนะคะ
น้องก็ลืม
โอเค ปอเช่เราได้ทำงานใหม่อ่ะ เช่จะมาด้วยไหมเนี่ยงานอ่ะปอเช่รีบมาเร็ว
งานอะไร
งานจะมาแล้ว โอเคแล้วก็รอก่อน เดี๋ยวเวลาจะพร้อมนี้
เออ
ดูนะเช่เราไปจองรถมาเนี่ยรถเป็นไง เราเอาเงินปอร์เช่มานี้ด้วยอะ
ฮะ
เราเอาเงินปอร์เช่มาอันนี้รถเลยอะ
ว่าอย่าให้มันเข้า
ไม่เข้ามาอีกแล้ว ป้าเราขึ้นรถกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเช่เราขับรถมานานมากเลยนะตอนไหนจะถึงเซเว่นน่ะ
นั่นสิ
แล้วทำไมมันไกลขนาดนี้เนี่ย ทำไมฉันติดอยู่กับการ ทำไมแป๊บนะ ช่างเถอะ ฉันคิดว่านะ พวกเขาน่าจะให้ฉันทำอะไรนี่แหละ เปิดวิดีโอดีกว่า เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินทุกคนอย่าออกข้างนอกเด็ดขาดเนื่องจากมีฆาตกรร้ายแรงอยู่ตามลำพัง ตอนนี้ ตำรวจยังหาไม่เจอเลยจะอยู่ละแวกบ้านของคุณ คุณต้องอยู่ในความปลอดภัยในคืนนี้
เ
ฆาตกรออกโรงแล้ว
สียงคุ้นๆเสียงคุ้นๆนี่มันเหมือน
เห็นใจเลยนะ กรุณาปิด
เสียง เธอฉันเสียงคุ้นๆเหมือนเสียง Siren Head เลย
ประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยถ้าคุณเห็นอะไรสังเกตคุณอย่าออกมาด้านนอกเด็ดขาด
ผมได้ยินเสียงคุ้นๆ
น่าเบื่อชะมัดอะไรเนี่ย ก็แค่เรื่องอะไรเนี่ย มันก็ไม่ได้ร้ายแรงมากนี่ เฮ้ยถึงเซเว่นแล้วเช่
เอ้ยเรา
จอดแป๊บนึง
นานมากเลยเนาะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่มา
ปั๊มน้ำมัน
โอเคเรามาถึงที่ปั๊มน้ำมันแล้ว ทำไมตัวเหี่ยวจัง เข้าไปในปั๊มน้ำมันเลยแล้วกัน
เฮีย
สวัสดีครับเพื่อนร่วมงาน สวัสดี นี่ฉันจะมากะฉันมาแล้วนะพวกเราอ่ะ ในที่สุดพวกนายก็มาแล้วนายเห็นข่าวหรือยัง ฉันรู้สึกว่ามันรู้สึกแย่มากๆ ฮ่าฮ่า ฉันเชื่อหรอกนะว่ากลางคืนนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นอะไรอยู่แล้ว ไม่ช่างเหอะเพื่อน แต่ตอนนี้นายก็ ช่วยดูแลตัวเองด้วยนะ อย่าตายอะไรด้วยล่ะ
เมื่อกี้ฉันเสียงคุ้นๆมากเลยแต่จำไม่ได้
ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันหิวข้าวมากๆเลย นายควรรีบนี้นะ
นายควรรีบหนี ตอนนี้อยู่เกิดเหตุนายจะเกิดเหตุอันตราย
แต่ตอนนี้นายต้องยังไงก็ตามเจอกันในภายหลังนะฉันขี้เกียจแล้ว
อู้ น้ำอัดลมเต็มเลย
ขอให้อยู่อย่างปลอดภัยล่ะ
นี่เธอน้ำอัดลมเต็มเลย
เฮ้ยพวกทำไมนายนี้จังเลยอ่ะ โยพวก
ไปไหนเนี่ยฮะ
คุยกับฉันหน่อยสิ
ไปไหนมาเติมน้ำมันเหรอ
เราไปนับ ป้าเช่เราไปกันเถอะ
อันนี้มันคิด
ปล่อย
อันนี้สมมติมันเป็นยังไง
ไม่รู้ปล่อยให้ผู้ชายคนนั้นมันไปเถอะ โอ้ยเชป่ะ
ฮ่า
มันก็ไม่มีอะไรหรอกแค่เดินไปบ้านมันเอง
เดี๋ยวเราไปดูน้ำดีกว่าหิวน้ำจังเลย
เออเปิดประตูแล้ว โอ้ยเชเป็นไร อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ลุม
เดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่ง
Porsche มาได้แล้ว มาอย่าไปเล่นกับกล้วยมากเดี๋ยวฉันไปชมเดี๋ยวไปให้ทำความสะอาดเองมาเร็ว
เอาน้ำโค้กมาหน่อย
ๆมันหยิบไม่ได้เชเป็นของลูกค้าไม่ใช่ของเรา
ไม่
โอเคนับเวลากดกิ๊กก่อนแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ตรีดตรีด ถึงเวลางานแล้วค่ะถึงเวลางานแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
เอาล้มอีกแล้ว
โอเคต้องเอาของต้องเอาสต็อกมาใส่แล้วนะ เชเราจะปิดประตูทำไมใครปิดเนี่ย ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันจะมีอะไรแต่ Porsche ด้วยมาทำงานด้วยนะมีกล่องอยู่ข้างหลัง นะจ๊ะ
จ้า
อย่ามัวเล่นกับกล้วยมากเกินไปเช่อย่าอู้งาน
อยู่ไหนเนี่ย
ถ้าอู้งานเนี่ยกล่องเนี่ยมาใกล้ๆกล่องเนี่ยกล่องมีอยู่เนี่ยกล่องเช่กล่องนู่นอ่ะ
กล่อง อะไรอ่ะ
ก็กล่องใส่สต็อกไงเราเป็น
นี่ไงกล่องได้
พนักงานเราไม่ใช่ลูกค้านะ
ใช่ ใส่ตรงนี้ดีกว่า มันโอ้ยน่ากินอะ
เออ น่าอุ้ย Porsche อยากกินของลูกค้าเขา
หยอกเล่น
ไปหากัดกินของเขาเนาะ
ฉันน้ำลายไหลอะ ตรงนี้ด้วย
โอ้ลูกค้าต้องชอบมากแน่ๆเลย
เดี๋ยวต้องปิดร้านก่อนเดี๋ยวเผื่อมีผีอาละวาดมา
ปิดร้านไม่ได้เช่
ไม่แค่ปิดประตูปิดประตู เดี๋ยวผีอาละวาดมา
ผีมันไม่อาละวาดหรอกผีเผลออะไรหน้าไม่เห็นน่ากลัวเลย
เฮ้ยเธอนี่
อะไร
หยอกเล่น
มันก็แค่เรื่อง หนึ่งอะ
พี่กีตาร์ดูสิมีแต่ของน่ากินเนาะ
ใช่เช่ไม่ต้องเอาอีกแล้วนะฉันเอาของมาหมดแล้ว
ฉัน
เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก เก็บไว้กินนี่แหละไอ้กล่องเปิดหยิบมา
Porsche กินกล่องได้เหรอ
ไม่
สุดยอด
โอ้โหขนมดูลายมันสิ
เรา แป๊บนะเรามีหน้ากากอะไรด้วยอะ ช่างเถอะหน้ากากนี้ก็ไม่มีอะไรเช่ทำอีกแล้วนะ อุ้ย
อะไรอะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทำไมคุณลูกค้าอ้วนจังเลยคะ
ไปบูลลี่
อุ้ยอย่ามาบูลลี่ฉันนะฉันจะผมสั้นจะตายแล้วผมสั้นเกี่ยวอะไรอ่ะเอ้าแล้วความอ้วนมันเกี่ยวอะไรกับเธออ่ะอุ้ยบูลลี่โอ้ยไม่ได้โอ้ยช่างเถอะ
เอาไว้เธอไอ้แม่ค้าดิเมื่อไหร่จะเลิกบูลลี่ฉันเนี่ย
แม่ค้าอะไรคะพนักงานค่ะ
ไม่ใช่แม่ค้า อะไร
ในที่สุดเอ้ย นี่เป็นวันที่แย่มากๆต้องใช้เวลานาน คุณยังรอไม่นานเลยนะ ฮะช่างมันเถอะ โทรหาฉันเลย เงินของคุณคุณต้อง
ใครตัวสูงกว่าเนี่ยคะ
ยอดรวม
ฉันดูแล้วฉันตัวสูงกว่า
แต่ความจริงฉันสูงกว่า
ใช่ในชีวิตจริงสูงกว่าในเกม
ฉันโทรหาผู้ประกอบการเกี่ยวกับเอ้าอะไรวะไม่ทำอะไรเลย
ตัง
โอ้เงิน
เงินสดมูลค่า200 บาท
ฝากเงินสดไว้ครับ
โอ้รวยแล้วใครอะออกไปแล้วโอกาสล่าสุดใหม่นะไปเติมน้ำมันค่ะ
เขาไม่ได้เติมน้ำมันนะชิ
เดี๋ยวเราเปิดประตูต้อนรับ
โอ้ลูกค้ามาแล้วลูกค้าคันแดงด้วยโอ้โห จอดรถยังไงวะเนี่ย
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เอ้ยนี่เป็นวันที่แย่มากๆเลยอ่ะ
เลย
คุณลูกค้าใช้ช่วยอะไรไหมคะ
ลูกค้ารับอะไรดีคะเอาเหล้าเหรอคะ
ไม่หรอก โอ้ยไม่เหล้าเหรอไม่เอาต้องการอย่างอื่นอ่ะมีหนังโป๊ไหมเอ้ยไม่มีค่ะ
มีครับ
เราไม่ได้ซื้อเฮ้ย อะไรครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ มีอะไรครับ
Can you like ring me?
นายช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉัน แน่นอนน่าจะเป็น 7.99 นี่ของคุณ นะแม่ใหญ่สวยเอ้ย ฮะ พูดบาจริงไหมเนี่ย บาจริงเชียว
โอกาสหน้าฉันใหม่ค่ะ Thank you.
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ แปลกๆกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนโอ้ยโอ้
มาแล้วมาแล้ว
ติดแค่ติด
อ่ะ
เออ เอ้ยตูตรงเดะเออออกมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย นี่มันดีแย่มากๆเลยล่ะเอ๊ะทำไมเธอถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ นายเห็นผู้ชายคนนั้นไหมเสื้อสีแดงน่ะคือคานออกไปข้างนอกทำงานที่นี่หรอ ฉันไม่แน่ใจคุณพูดถึงใครเหรอ ฉันกำลังพูดถึงเสื้อแดงๆเดินรอบๆไปที่นี่อ่ะ ฮะ ช่างมันเถอะคงไม่มีอะไรหรอก ฉันคิดว่าคุณเธอน่าจะไม่รู้แล้วนะ ไม่คุณแม่ ฉันแค่ คายเลดี้
โอเค
คุณควรอยู่คนเดียวที่ทำงานในขณะนี้โอเคฉันต้องการ20
บาท
แก๊ส20แล้วก็เปลี่ยนแปลงโอเค แล้วทำไมต้องมาให้ตรงนี้ทำไมเราไม่ให้ไปตรงนู้นอะ เราไปตรงนู้นก็ได้ปะล่ะจริงไหม
โอกาสหน้าใช่ไหม
โอกาสหน้าเชื่อใหม่นะคะ ว้าย ตกใจมัวดู แล้วทำไม ไม่ต้องหันหลังไปอ่ะทำไมไม่อันนี้ขึ้นไปอ่ะอู้ตกใจหมดเลยอ่ะมันมาแบบ
ลูกค้าไปหมดแล้วเหรอ
สุ่มสี่สุ่มห้า เอ๊ะรถเก่านี่ Porsche แกเห็นผู้หญิงคนนั้นที่พูดไหม แกเห็นผู้หญิงคนนั้นที่พูดไหม มีอะไรครับ เฮ้ยนาย นายกำลังทำอะไรที่นี่เหรอตอนดึกเนี่ย มาทำงานกะดึกครับ
ฉันทำงานที่นี่เพื่อน
ทำงานที่นี่ครับ แล้วนายรู้จัก อะไรวะ เมจิก ใช่ฉันได้ยินข่าวนายรู้จักไอ้ฆาตกรนั่นไหม ใช่ฉันได้ยินข่าว นายรู้สึกสงสัยนะเราจะต้องมาทำ ตอนนี้อ่ะ เชื่อว่าการโจมตีพนักงานปั๊มน้ำมันเนี่ยคุณอาจจะเป็นได้ต่อไป คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เขากำลังดูรายงานเสื้อยืดสีแดงแล้วเขาดูน่ากลัวมากโทรหาตามถ้าคุณเห็นอะไรน่าสงสัย ก็เป็น โชคดีของฉันแล้วฉันได้เห็นข่าวเขามุ่งไปที่พนักงานปั๊มน้ำมัน แต่ฉันไม่ใช่ปั๊มน้ำมันนะ เช่
โอ้ย
นายจำได้ไหมผู้หญิงคนนั้นน่ะ ที่บอกว่าได้เห็นผู้ชายเสื้อยืดสีแดงๆอ่ะ วิ่งรอบว้าย
ชัก ตกใจ
คนนั้นมาทำอะไรอยู่น่ะ คุณครับ นายกำลังทำอะไรน่ะ คุณควรจะ ออกไปนะ จุดจุดจุด คุณ ฮัลโหล
ให้ย้ายในเพื่อน
ทำไมตามันแปลกๆอ่ะ จุดจุด
หรือว่ามันเป็นผี
จุด
ฉัน
ฉันจะโทรหาตำรวจแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไม
<laughs> ฉันไม่ต้องการมันเลย เอา ฉันจะเห็นนายอีกครั้ง วันหน้า เร็วๆนี้ เร็วๆนี้
มันบอกว่าอะไร
<laughs> น่าจะเป็นบ้านะเช มันบ้า หัวเราะอะไรเนี่ย น่ากลัว
งั้นพี่จะตั้งดูมุมมองของฉันหน่อยที่ฉันล้ม
โอ้ยเช่พอแล้ว
อะไรอ่ะ
ฉันต้องมาเชิญในกะคืนนี้เนี่ยนะ 7 ต่อชั่วโมงไม่คุ้มค่าจัดการคงข้างไข้เหมือนเขา
โอ้ยมาติด่
ใช
ให้หลังในเวลา
ภายในเวลากลางคืน
เฮ้ยอย่างนี้มันต้องมีผีหลอกซะแล้ว
เช่ ฮะ โอเค ฟ้า โอเค มันอยู่นี่เช่ เราต้อง ฮะ มันต้องเป็นไม้ถูพื้นไม่ใช่เหรอ ทำไมจะเป็นไม้กวาด เช่ ฉันงงมากเลย ทำไมมันเป็นไม้กวาด ทั้งที่มันเป็นไม้ถูพื้น ไม้มันเอาไว้กวาด แต่นี้ไว้ถู
เออ
เช่ก็ทำงานหน่อยดี เช่ไม่ทำอ่ะ เช่อยู่เฉยๆของเช่อ่ะ
นี่ฉันนั่งเหรอเนี่ย
เช่อู้งานน่ะ เช่อู้งานไม่ทำงานแล้วก็มาเพิ่งทำงานตอนท้ายอ่ะ โคตรแย่เลย โคตรแย่เลยอ่ะเช่อ่ะเช่จำไม่ได้เออยังไม่ได้ยังไม่ได้
ไปเจอ กันใน EP 2นะครับ ไป